สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่หน้าแปลงที่ดิน ห้า ไร่นะคะ ซึ่งวันนี้เราเพิ่งโพสต์ภาพภาพนิ่งไปนะคะ ว่าที่ดิน ห้า ไร่แปลงนี้อยู่ที่ซอยเรือนชมจันทร์ใกล้กับร้านอาหารอ่ะซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์นะคะ ซึ่งซอยนี้ค่ะก็อยู่ใกล้กับถนนพลานะคะ จากถนนพลามาก็ประมาณแค่ร้อยกว่าเมตรค่ะ ก็ถึงร้านอาหารแล้ว แล้วก็แปลงนี้ก็อยู่ถัดจากร้านอาหารเองนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันกับร้านอาหารเลยค่ะ ซึ่งข้างในค่ะก็จะเป็นสวนยางพาราอย่างที่เห็นด้านหลังนี่คือหน้าแปลงนะคะ แล้วก็ด้านในเป็นต้นยางพาราพร้อมกรีดค่ะ แล้วก็เผื่อท่านไหนที่ อยากได้ที่ดินที่สามารถทำทำการเกษตรต่อได้ หรือว่าจะเก็บเอาไว้ระยะยาว หรือว่าจะปรับปรุงเป็นพื้นที่ทำการจัดสรรก็สามารถทำได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ มีขนาดอยู่ที่ ห้า ไร่ค่ะ หน้าแปลงกว้างที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ แล้วก็ด้านลึกด้านซ้ายขวาประมาณ สองร้อย กว่าเมตรค่ะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จากตรงนี้ไปค่ะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีทั้งหาดพลา มีโรงเรียนสองภาษา มีสนามกอล์ฟอิสเทิร์นสตาร์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือถนนหน้าแปลงค่ะ ถนนตรงนี้กว้างถึง สิบสอง เมตรเลยนะคะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่บ่อยนะคะ ที่ถนนในซอยของพื้นที่บ้านฉางจะกว้างถึง สิบสอง เมตรค่ะแต่ว่าถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนในซอยเส้นเดียวค่ะที่กว้างขนาดนี้นะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินสวยทำเลดีค่ะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะ ขนาด ห้า ไร่นะคะ อยู่ซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์ค่ะ อยู่อยู่ทางเข้าทางเข้าก็คือมาจากถนนพลานั่นเอง มุ่งหน้าไปทางมุ่งหน้าไปทางหาดพลาซอยนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ แต่ถ้ามาจากหาดพลาซอยนี้จะอยู่ด้านขวาค่ะ แล้วก็ใกล้เคียงนี้ก็ถัดจากซอยนี้ไปก็จะเป็นซอยทางเข้าวัดคลองทรายนะคะ ซึ่งท่านไหนที่อยู่บ้านฉางอยู่แล้วก็จะสังเกตได้ง่ายค่ะว่าซอยนี้พอถึงซอยนี้เสร็จไปอีกนิดเดียวค่ะ ขวามือที่เป็นฝั่งตรงข้ามซอยนี้ก็จะเป็นซอยทางเข้าวัดคลองทรายนะคะ นี่แหละค่ะหน้าแปลงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ถนนด้านหน้าค่ะ ถนนตรงนี้นะคะ เชื่อมกับถนนพลาแล้วก็เชื่อมกับถนนที่มาจากซอยโรงเรียนอนุบาลรักภาษานะคะ เรียกได้ว่าตรงนี้ค่ะก็จะเข้าออกได้สองฝั่งเลยทั้งฝั่งโรงเรียนอ่ะทั้งฝั่งถนนพลาแล้วก็ฝั่งที่มาจากโรงเรียนอนุบาลรักภาษานะคะ แล้วก็ถนนเส้นตรงนั้นก็สามารถเชื่อมไปถนนพยูนแล้วก็เชื่อมไปที่ถนนเลียบทะเลได้ด้วยนะคะ ซอยนี้ถือว่าเป็นซอยที่กว้างที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ในพื้นที่บ้านฉางค่ะเพราะว่ากว้างถึง สิบสอง เมตรเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นพื้นที่หน้าแปลงนะคะ ถนนตรงนี้ถนนที่เป็นด้านหน้าแปลงนะคะ เป็นถนนคอนกรีตเรียบร้อย ขยายเส้นทางออกมาเป็น ความกว้างของพื้นผิวการจราจรอยู่ที่ประมาณ แปด เมตรนะคะ แล้วก็ยังมีไหลทางสองทางอีกนะคะ ยังมีการยังมีโอกาสในการที่จะพัฒนาถนนเส้นนี้อีกเยอะเลยค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหาความคุ้มค่าของที่ดินค่ะ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ขนาด ห้า ไร่ค่ะ ไร่ละห้าเอ่อไร่ละหกแสนหกล้านบาทนะคะ แปลงนี้เป็นโฉนดนะคะ แล้วก็แถมไปด้วยด้านในก็จะเป็นต้นยางพารานะคะ นี่คือพื้นที่ด้านใน เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้เห็น ถนนแล้วก็ได้เห็นหน้าแปลงอีกทีหนึ่งนะคะว่าหน้าแปลงตรงนี้สวยแค่ไหนแล้วก็พื้นที่บริเวณแถวนี้ค่ะเป็นอะไรได้บ้างแล้วก็สามารถสร้างอะไรได้บ้างนะคะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นพื้นที่เนินสูงเลยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมเลยค่ะเพราะว่าอยู่บนเนิน จากแปลงนี้ลงไปที่ถนนพลานะคะจะมีระดับระดับความต่างที่ระดับของพื้นดินนะคะเป็นหลายๆเมตรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วนะคะจะซื้อเก็บหรือจะซื้อทำโครงการก็ได้หมดเลยนะคะถนนเส้นนี้ค่ะก็ช่วงเช้าช่วงเย็นก็ยังมีการสัญจรไปมาอยู่ประปรายนะคะเพราะว่าด้านในเข้าไปฝั่งนี้ก็มีบ้านพักอาศัยแล้วก็มีโรงงานที่ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆอยู่ข้างในนะคะก็จะมีมีพนักงานทำงานในนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถนนเส้นนี้มันเชื่อมมากับถนนที่มาจากโรงเรียนอนุบาลรักภาษานะคะก็เลยทำให้แบบบางท่านที่มีบุตรหลานเรียนที่โรงเรียนนะคะก็สามารถใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดได้นะคะโอเคอันนี้คือหน้าแปลงนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูภายในเนาะว่าภายในแปลงเป็นอย่างไรนะคะไปดูกันค่ะ โอเคนะคะนี่ก็จะเป็นด้านหน้าแปลงเนาะเรานี่เรายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนหน้าแปลงนะคะจะเห็นว่ากว้างมากแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นไหลทางอยู่นะคะด้านในทั้งหมดพื้นเต็มพื้นที่ค่ะเป็นต้นยางพาราทั้งหมดเลยนะคะต้นยางพาราก็มีอายุเป็นสิบ สิบ สิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะแต่ว่ายังสามารถกรีดยางได้อยู่แต่ว่าสำหรับท่านไหนที่ซื้อไปแล้วอะค่ะไม่ต้องการต้นยางก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดการให้นะคะเคลียร์เรื่องพื้นที่ให้นะคะไม่ต้องกังวลเรื่องต้นไม้ข้างในค่ะแต่ว่าถ้าซื้อไว้แล้วเรายังไม่ได้ทำประโยชน์ใดๆซื้อไว้เพื่อรอการเติบโตในอนาคตอะค่ะการเก็บต้นยางพาราไว้ก็จะเป็นส่วนดีค่ะเพราะว่าหนึ่งในนั้นที่เป็นข้อดีก็คือในเรื่องของการจ่ายภาษีนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนาะเสียพื้นเสียภาษีแค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปีเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าถ้าเราปล่อยเป็นที่รกร้างค่ะอาจจะเสียภาษีมากกว่านี้นะคะ นี่แหละค่ะเป็นหน้าแปลงของที่ดินแปลงนี้นะคะ เนี่ยก็จะเป็นระยะจากแนวต้นยางพาราทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มาทางด้านขวาความกว้างของ หน้าแปลงจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด เมตรนะคะนี่คือความกว้างของหน้าแปลงแล้วก็อันนี้คือคือด้านในแปลงก็จะมีต้นไม้ เอ่อก็จะมีแค่ต้นยางพาราเนาะที่แบบด้านในแล้วก็เพราะว่าด้านในยังมีการดูแลพื้นที่อยู่ยังมีการกรีดยางบ้างอยู่บ้างอะค่ะก็เลยจะเห็นว่าจะค่อนข้างจะสะอาดนะคะไม่ได้มีต้นไม้รกมากมายนะคะ นะคะถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวอีกที่หนึ่งนะคะ ในในเขตนี้เนาะในเขตตำบลพลาค่ะถือว่าแปลงนี้ค่ะเป็นแปลงที่ยังยังเป็นเกษตรเอ่อยังมีต้นยางพาราอยู่เต็มพื้นที่นะคะถ้าเป็นที่อื่นเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมันสำปะหลังใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นยางพารา เนี่ยค่ะความกว้างของหน้าแปลงจากด้านซ้ายฝั่งนู้นนะคะ ยาวมาถึงนี่ก็มาถึงประมาณนี้ค่ะนี่คือ ความกว้างของหน้าแปลงนะคะมาสิ้นสุดที่บริเวณนี้จะมีเสาสีแดงตรงนี้ไว้ให้เห็นนะคะเผื่อท่านไหนที่เข้ามาดูในพื้นที่ค่ะก็นำมาจากฝั่งด้านในนะคะมาด้านนอกฝั่งนี้ก็จนถึงเสาต้นนี้ค่ะด้านในจะมีมีเสาซ้อนอยู่ต้นหนึ่งค่ะเป็นหลักสีแดงแบบนี้นะคะก็คือเป็นจุดที่แบ่งห้าไร่นั่นเองค่ะ แล้วก็นี่เป็นถนนหน้าแปลงเห็นไหมคะกว้างมาก กว้างมากจริงๆแล้วก็ให้เห็นอีกทีหนึ่งนี่คือฝั่งนี้คือมาจากถนนพลานะคะมาจากถนนพลาจากตรงนี้ไปพลาแค่ประมาณจากถนนตรงนี้ค่ะไปถึงถนนพลาก็ประมาณร้อยกว่าเมตรนะคะก็ถึงละ นะคะแล้วก็อันนี้เป็นพื้นที่ด้านใน เป็นต้นยางพาราทั้งหมดเลยค่ะเต็มพื้นที่เลยนะคะ ทั้งห้าไร่เลยนะคะเผื่อท่านไหนที่แบบสนใจก็ติดต่อเรามาได้ค่ะแปลงนี้เราขายไร่ละหกล้านบาทนะคะเป็นโฉนดค่ะเป็นราคาพร้อมโอนนะคะนี่คือเป็นพื้นที่ภายในเนาะแล้วก็นี่ก็คือแนวถนนนะคะเป็นแนวถนนหน้าแปลงค่ะกว้างมากแล้วก็นี่เป็นไฟฟ้าประปาก็ขยายเข้ามาถึงได้ค่ะเพราะว่าด้านในเนี่ยมีบ้านอยู่อาศัยนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะจะเป็นถนนที่ไม่ได้กว้างสิบสองเมตรทั้งตลอดเส้นทางนะคะมันมีบางช่วงที่อาจจะแคบลงเหลือประมาณหกเมตรแต่ว่าในช่วงนี้ตั้งแต่ถนนพลาเข้ามาถึงหน้าแปลงอะค่ะก็จะมีความกว้างที่สิบสองเมตรตลอดเลยนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวให้เห็นอีกทีนึงเนาะ อันนี้เป็นถนนด้านหน้าค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าแปลงจะเป็นแบบนี้เลยค่ะวันนี้เราเพิ่งโพสต์ภาพนิ่งไปนะคะเผื่อท่านไหนอยากเห็นภาพมุมสูงแล้วก็อยากเห็นภาพบริเวณโดยรอบอะค่ะดูจากหน้าเพจวันนี้ที่เราโพสต์ได้เลยนะคะ เนื้อที่เนื้อที่อยู่ที่ห้าไร่ค่ะเป็นแปลงเดียวกันด้านในเป็นต้นยางพาราแบบนี้เลยนะคะ เนาะเผื่อท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินในเขตบ้านฉางนะคะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งเลยค่ะที่ที่ถือว่าส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งก็คือได้ได้ข้อดีจากถนนเห็นไหมคะนี่คือถนนกว้างมากแล้วก็ยังมีไหลทางเหลืออีกเยอะเลยค่ะฝั่งละเกือบเกือบสองเมตรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อันนี้เป็นพื้นที่ด้านในเนาะแล้วก็พื้นที่ด้านข้างฝั่งนี้เป็นต้นเป็นสวนมันสำปะหลังแล้วก็ด้านในก็จะมีบ้านอยู่อาศัยนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยสามารถเชื่อมไปที่ถนนที่จะไปโรงเรียนอนุบาลรักภาษาได้นะคะไปด้านซ้ายฝั่งนี้ค่ะส่วนด้านขวาฝั่งนี้ก็จะไปที่ถนนพลานั่นเองแล้วก็พอไปถึงถนนพลาเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่หาดพลาเลี้ยวขวาก็จะไปทางถนนสุขุมวิทนะคะก็จะไปผ่านสี่แยก บุรพาพัฒน์แล้วก็ไปที่ถนนสุขุมวิทบริเวณโลตัสบ้านฉางนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะเป็นแปลงนี้คือทำเลดีมากนะคะทำเลใกล้ใกล้กับหาดพลานะคะแล้วก็ตรงก่อนจะถึงหาดพลาเนาะก็จะมีเต็มไปด้วยร้านสะดวกซื้อนะคะร้านสะดวกซื้อร้านขายยาร้าน ดี ไอ วาย ร้านขายกับข้าว <laughs> มีเยอะเลยค่ะท่านไหนที่กังวลเรื่องเรื่องอาหารการกินเรื่องเอ่อการจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะตรงหาดพลามีพร้อมเลยค่ะมีครบเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไป ถ่ายวิดีโอให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าบรรยากาศตรงหาดพลาตรงบริเวณสี่แยก ไม่ใช่สี่แยกค่ะขอโทษทีบริเวณวงเวียนพลาค่ะ เป็นบรรยากาศแบบไหน น่าอยู่แค่ไหน <laughs> แล้วก็มีผู้คนเข้าไปใช้บริการในบริเวณนั้นแค่ไหนมีร้านค้าเยอะแค่ไหนประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะเผื่อท่านไหนสนใจแปลงนี้เอาไว้ทำบ้านอยู่อาศัยหรือว่าเอาไว้ทำโครงการต่างๆค่ะจะได้รู้ว่าบริเวณใกล้เคียงตรงนี้ค่ะมันง่ายในการที่จะหา กับข้าวกับปลาต่างๆแล้วก็ง่ายในการที่จะเดินทางไปสถานที่ต่างๆในพื้นที่บ้านฉางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือชอบตรงถนนด้านหน้านี่แหละค่ะกว้างมากนะคะ แปลงนี้มีขนาดอยู่ที่ห้าไร่นะคะความกว้างของหน้าแปลงอยู่ที่สี่สิบเอ็ดเมตรนะคะโดยประมาณแล้วก็ด้านลึกประมาณสองร้อยสิบเมตรด้านหน้ากับด้านหลังมีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เนาะนี่แหละค่ะเป็นหน้าแปลงนะคะด้านในเป็นต้นยางพาราทั้งหมดเลยค่ะส่วนนี้คือส่วนหน้าแปลงนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ค่ะที่รถมาก็คือมาจากฝั่งถนนพลานั่นเองนะคะ นี่ค่ะก็จะมีการสัญจรไปมาอยู่เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราให้ดูแปลงด้านข้างนะคะ แปลงด้านข้างเนาะอันนี้เป็นฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้นะคะถูก ฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่จัดสรรเนาะจะมีเป็นแบ่งเป็นแปลงแปลงแปลงแล้วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตารางวาแปลงนี้ค่ะดูเหมือนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะแบ่งเอาไว้สำหรับทำโครงการจัดสรรเนาะแต่ว่าเหมือนว่าอาจจะไม่สำเร็จอะค่ะก็เลยจะมีเป็นแปลงเล็กๆประมาณสำหรับทำบ้านเดี่ยวอนาคตอันใกล้ค่ะเผื่อเผื่อเจ้าของโครงการเดิมอะค่ะมาปรับปรุงก็น่าจะเป็นพื้นที่สำหรับทำบ้านอยู่อาศัยนะคะอันนี้คือฝั่งตรงข้ามแปลงเนาะแต่อันนี้คือหน้าแปลงของเราค่ะเริ่มต้นที่บริเวณเสาตรงนี้ค่ะแล้วก็ยาวไปสี่สิบเอ็ดเมตรแล้วก็นี่เป็นพื้นที่ด้านข้างนะคะเนี่ยค่ะ โอเคเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ด้านข้างแล้วก็ด้านในก็จะเป็นแปลงห้าไร่คือตรงนี้นะคะแล้วก็ยาวไปสี่สิบเอ็ดเมตรโดยประมาณนะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็นี่เป็นถนนกว้างมากแล้วก็นี่คือไหลทาง เนี่ยค่ะไหลถนนแล้วก็แนวถนนด้านหน้า สามารถเข้ามาดูได้ตลอดนะคะท่านไหนที่อยากจะเข้ามาดูหน้าแปลงหรืออยากจะ เอ่อเข้ามาเห็นว่าพื้นที่เป็นอย่างไรนะคะก็เนี่ยค่ะขับรถ มาจากถนนพลาค่ะมองป้ายที่ถนนพลาว่าซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์นะคะแล้วก็เข้ามาค่ะหน้าแปลงอยู่ถัดจากร้านอาหารเลยค่ะหน้าแปลงก็คือส่วนนี้หน้าแปลงง่ายๆก็คือตั้งแต่เริ่มจากแนวต้น ต้นยางพาราแล้วก็นับมาที่สี่สิบเอ็ดเมตรนะคะ นี่คือบริเวณห้าไร่ที่แบ่งขายออกมานะคะแปลงนี้ที่แบ่งออกมาเนี่ยโฉนดเป็นโฉนดแปลงย่อยพร้อมโอนแล้วนะคะโฉนดแบ่งเรียบร้อยแล้วแบ่งเป็นแปลงย่อยพร้อมโอนเรียบร้อยแล้วท่านไหนที่ สนใจสามารถสอบถามมาได้นะคะ ไร่ละหกล้านบาทค่ะเป็นเป็นราคาพร้อมโอนนะคะแปลงนี้สามารถต่อรองราคาได้ค่ะอยากให้เข้ามาดูพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะสำหรับวัตถุประสงค์ที่ลูกค้าต้องการหรือไม่แต่ว่าตรงนี้เป็นข้อดีอย่างยิ่งก็คือหนึ่งถนนกว้างนะคะแล้วก็ใกล้หาดพลาแล้วก็อยู่บนที่เนินไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมนะคะดูจาก ให้เห็นจากท้ายซอยนะคะจะเห็นว่า โดยมันจะเหมือน slope ลงไปด้านล่างเนาะด้าน slope ลงไปที่ถนนพลาค่ะดังนั้นเวลาที่ฝนตกอะค่ะก็น้ำก็จะไหลลงด้านล่างแล้วก็แปลงนี้ค่ะถ้าเทียบกับพื้นที่ด้านหลังแปลงแปลงนี้ก็ยังสูงกว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าเทียบกับถนนนะคะระดับดินนะก็ยังต่ำกว่าถนนหน้าแปลงอยู่นะคะดังนั้นถ้าไหนถ้าเกิดว่าอยากจะให้ ระดับดินมันโอเคมากกว่าเดิมก็ต้องปรับที่ให้มันสูงกว่าถนนหรือให้มันเท่ากับถนนนะคะแต่ว่าถ้าเทียบกันกับระดับของน้ำที่จะไหลไปยังพื้นที่ต่างๆแล้วไม่ต้องถมเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าจากตรงนี้ไปอะค่ะมันเป็นที่เนินอยู่แล้วนะคะ โอเค เนี่ยค่ะเป็น ที่ดินสวยห้าไร่ใกล้หาดพลานะคะแปลงนี้ถามว่าราคา เหมาะกับพื้นที่กับทำเลไหมเหมาะมากๆเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งเข้ามาจากถนนพลาไม่ไกลนะคะสองถนนกว้างนะคะแล้วก็สามเป็นแปลงเดียวในซอยนี้ค่ะที่ยังขายอยู่นะคะแปลงอื่นไม่มีแล้วเนาะแล้วก็แม้ว่าฝั่งตรงข้ามอะค่ะเป็นที่ว่างเปล่าแต่ว่าถูกจับจองไปโดยเจ้าของที่ที่แบบหลายๆเจ้าของไปแล้วนะคะเพราะว่าถูกแบ่งโฉนดไปแปลงเล็กสำหรับทำที่อยู่อาศัยนะคะ ท่านไหนที่ สำหรับอันนี้จะเป็นแปลงใหญ่เนาะท่านไหนที่กำลังจะหาที่ทำโครงการนะแปลงนี้เหมาะกว่านะคะ นี่เลยค่ะก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะพื้นที่ขนาดห้าไร่ค่ะราคาอยู่ที่ไร่ละหกล้านบาทค่ะพิกัดอยู่ที่ซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์นะคะอยู่ใกล้หาดพลาจากตรงนี้ไปจะไปหาดพลาก็ประมาณแค่สามนาทีเองค่ะแล้วก็ก่อนจะไปถึงหาดพลาก็จะ มีร้านสะดวกซื้อมีร้านขายยามีร้าน ดี ไอ วาย อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ นี่คือความสะดวกของบริเวณแถวนี้นะคะแล้วก็เห็นไหมคะมีไฟส่องสว่างที่ถนนแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องความเปลี่ยวเลยค่ะเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยนิดเดียวก็เป็นถนนพลาแล้วนะคะนิดเดียวก็เป็นถนนพลาละ จริงๆเส้นการสัญจรไปมาตรงนี้ค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้คนที่แบบใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดเนาะที่จะไปทางทางฝั่งพยูนนั่นเองค่ะเพราะว่าถนนเส้นนี้ถนนเป็นถนนเชื่อมระหว่างถนนพลากับถนนพยูนได้โดยมีถนนที่มาจากโรงเรียนอนุบาลรักภาษาค่ะเป็นจุดเชื่อมนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะเป็นที่ดินสวยแปลงนี้ค่ะนี่คือหน้าแปลงค่ะหน้าแปลงแปลงนี้กว้างอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดเมตรนะคะแล้วก็ลึกประมาณสองร้อยสิบเมตรค่ะ พามาดูตอนเย็นค่ะจะได้เห็นการสัญจรไปมาของเส้นทางตรงนี้ด้วยนะคะจริงๆถ้าเกิดจะดีเดี๋ยววันหลังจะพามาประมาณช่วงใกล้ๆกับห้าโมงนะคะช่วงใกล้กับช่วงเวลาเลิกงานเนาะจะมีผู้คนไปมาเยอะแยะเลยค่ะในถนนเส้นนี้นะคะไม่เหงาค่ะแล้วก็เหมาะมากๆในการทำที่อยู่อาศัยนะคะดูจากบรรยากาศดูจากระดับถนนหน้าหน้าแปลงนะคะ แปลงนี้ค่ะขนาดเนื้อที่อยู่ที่ห้าไร่นะคะไร่ละหกล้านบาทเป็นราคาพร้อมโอนนะคะถ้าไหนสนใจแปลงนี้ก็สามารถสอบถามเรามาได้นะคะอันนี้เป็นแปลงตรงข้ามนะคะแปลงตรงข้ามจะเห็นว่าเนี่ยค่ะตรงนี้ก็คือไหล่ถนนเหมือนกันนะคะจากเสาเขตตรงนั้นก็คือแนวแนวพื้นที่ส่วนบุคคลแล้วก็จากเสาเขตมาทางพื้นที่ตรงนี้คือเป็นแนวถนนเห็นไหมคะกว้างมากๆเลยนะคะถนนเส้นนี้ จะจะเป็นข้อได้เปรียบราคาของแปลงนี้นะคะที่ถนนกว้างเพราะว่าไม่บ่อยเลยนะคะที่ ที่ถนนในซอย <laughs> จะกว้างขนาดนี้นะคะเราไปดูหลายๆซอยมาแล้วนะคะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าไม่หกก็แปดใช่ไหมคะหกนี่คือ standard แล้วก็แปดนี่คืออาจจะมีบางแปลงหรืออาจจะมีบางถนนบางเส้นที่เป็นแปดเมตรแต่ว่าอันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยถนนหน้าแปลงอยู่ที่สิบสองเมตรนะคะทำโครงการได้ รถเข้าออกได้สะดวกทั้งรถรถ ทุกๆประเภทเข้าออกได้หมดเลยค่ะแปลงนี้นะคะก็จะมีความกว้างอยู่ที่สี่สิบเอ็ดเมตรด้านลึกอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบเมตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะด้านหน้ากับด้านหลังขนาดใกล้เคียงกันแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาสองข้างมีขนาดใกล้เคียงกันแล้วก็แปลงนี้เป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วเรียบร้อย นะคะท่านไหนสนใจแปลงนี้ก็ สามารถเข้ามาดูได้นะคะพิกัดแปลงนี้อยู่ที่ซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์นะคะถ้ามาจาก ฝั่งที่เป็นถนนบุรพาพัฒน์นะคะแปลงนี้แล้วเรามุ่งหน้าไปทางหาดพลาค่ะซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์จะอยู่ซ้ายมือนะคะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาแปลงนี้อยู่ถัดจากร้านอาหารอยู่ฝั่งเดียวกันกับร้านอาหารเลยสังเกตง่ายๆก็คือด้านหน้าแปลงก็จะมีต้นกล้วยแล้วก็ด้านในเป็นสวนยางพารานะคะแต่ถ้าเกิดท่านไหนที่มาจากฝั่งหาดพลานะคะแปลงนี้ก็จะอยู่ด้านขวาอยู่ถัดจากซอยเข้าวัดคลองทรายนั่นเองนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะแปลงนี้สวยๆเลยค่ะหาไม่ยากนะคะแล้วก็ดูได้ไม่ยากนะคะวันนี้เรามีโพสต์ภาพนิ่งไปนะคะที่หน้าเพจลองไปดูก็ได้ค่ะสนใจแปลงนี้ติดต่อเรามาได้เลยนะคะหรือท่านไหนถ้าเกิดอยากได้ที่ดินแปลงอื่นขนาดเล็กกว่านี้ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะมีหลายๆแปลงในพื้นที่บ้านฉางนำเสนอให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ